เราทำคลิปไปรอบก่อนเนี่ยก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นไงผลผลิตที่ได้มาเนี่ย
ก็ทะลุเป้า
ทะลุเป้าเลยเหรอโอ้โหเยี่ยมเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่
อืม
พี่บีครับน้องใหม่เนี่ย
ครับ
คือยอดเขาเนี่ย ง่ายๆเลยเนี่ย ยอดเขาจะมาพร้อมกันนะครับ ทั้งแปลงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยหลังจากนี้กันเนี่ยแปลงนี้จะเป็นแปลงที่สวยมากนะครับแล้วก็โรคเชื้อราเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับ
ครับ ใช่
สวัสดีครับเกษตรทันใจวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตรังนะครับไร่ลุงรวมนะครับข้างหลังเรานี่ก็เป็นบ่อน้ำนะครับเก็บน้ำสำรองในการรดน้ำทุเรียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไร่ลุงรวมนะครับ ปรับปรุงระบบน้ำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปฟังพี่บีแนะนำกันครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาที่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับก็เป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งที่เราเข้ามาดูแลเรื่องของการดูแลการจัดการสวนทุเรียนโดย โปรแกรมเกษตรทันใจนะครับก็สำหรับปีที่ผ่านมาก็ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพึงพอใจก็มีแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องระบบน้ำก็แปลงนี้เป็นแปลงนำร่องที่จริงของไร่ลุงรวมเขาจะมีอยู่3แปลง
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นแปลงนำร่องที่จะปรับปรุงระบบน้ำ ก็
เดี๋ยว ขออนุญาตพี่บีพาไปดู ปั๊มก่อนนะครับเราเริ่มตั้งแต่
ได้ อันนี้เป็นปั๊มตัวเดิมที่ระบบเก่าก่อนอันนี้ก็ใช้เหมือนกันก็คือ
ปั๊ม ครับ ใช้ตัวเดิม
ก็เป็นตัวปั๊ม11แรง
ตอนนี้ 11แรงนะครับ
11 แรง
แล้วท่อดูดท่อส่งเป็นยังไงบ้างครับพี่บี
ของเดิมก็เป็น3ดูด3ออก3เหมือนกัน
เหมือนเดิมเนาะไม่ได้ปรับปรุงอะไรใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมไม่ได้ปรับปรุงอะไรใช่ครับ
ดูด 3ออก3
แต่แปลงเนี้ยวันนี้ก็คือในส่วนของ ไอ้ท่อเนี้ยเราเดินใหม่หมดเลยเพราะว่าของเก่ามันเปื่อยมันผุแล้วก็ไม่ได้ต่อข้อต่ออะไรไม่ได้ต่อกาวอะไรเงี้ยครับก็เกรงว่ากลัวว่าจะมีปัญหาว่า พอเราใช้เรื่องของหัวฟิน8ชดเชยแรงดันเนี่ยก็กลัวว่าท่อมันจะหลุดง่าย
ก็เลย
ทางน้องใหม่หรือลุงรวมเองก็เอางั้นดีกว่างั้นเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็ต่อใหม่หมดเลยเพราะว่าไม่ต้องไปรื้อขนาดเท่าเดิม
ครับ แต่ขนาดเท่าเดิม โอเคครับ
ไม่ต้องไปรื้อของเก่า
แล้วก็ออกมาปุ๊บเราก็จะมี
นะครับ ตัวที่เพิ่มเติมรอบนี้ก็คือในส่วนของการให้ ไปกับระบบน้ำด้วยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย
ครับ
ฮิวมิก อะมิโนหรือบาซิลัส หรือธาตุอาหารบางอย่างที่สามารถให้ไปกับระบบน้ำได้ นะครับก็ตรงนี้ก็จะช่วยเรื่องการทำงานเรื่องการจัดการได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับก็เป็นระบบน้ำ ไปกับระบบน้ำเลยทีเดียว
ครับผม
ครับอันนี้ก็จะเป็นท่อเดิมๆก็เดินใหม่อันนี้
ครับไล่มา
ใช่ แบบนี้
น้องใหม่แปลงนี้ที่เราปรับปรุงนี่กี่ต้นได้ครับ
แปลงนี้มีประมาณ100ต้นค่ะ
100ต้นนะครับเท้าความนิดนึงก่อนหน้านี้เนี่ยการเปิดน้ำเราเปิดกี่ครั้งครับแปลงนี้
3ครั้งค่ะ
เปิด3ครั้งค
แบ่งเป็น3ล็อก
รั้งละกี่นาทีครับ
ประมาณ20-30แล้วแต่ช่วงเวลาค่ะ แล้วแต่รอบใบ
100ต้นของเราเนี่ยหัวน้ำอยู่ ประมาณกี่หัวได้ครับ
หนึ่งต้นต้นละ3หัว100ต้นก็ประมาณ300ถึง350ค่ะเพราะว่ามันจะมีตรงมุมที่ต้องใส่ให้มันสี่หัว
ก็ตีว่าเปิดครั้งหนึ่งประมาณ100หัวนะครับแล้วก็อันนี้อยากให้พี่บีแนะนำเพิ่มเติมในการปรับปรุง
ใช่ค่ะ
ครับก็ที่จริงแปลงนี้ก็เป็นรูปแบบเดิมๆท่อเดิมๆก็คือท่อ3นิ้วนะครับแล้วก็สับเมนก่อนอันนี้เป็น2นิ้วไหม
2 นิ้ว
2นิ้วเหมือนเดิมเนาะ ก็ยืนพื้นฐานก็คือเดินท่อเมน3นิ้วนะครับแล้วก็
ก็คือ
สับเมน
เมน3นิ้วยาวไปนู่นเลย
ยาวยาวหัวแถวแถวทุเรียนนี่เลยครับถ้าเรามองไปอย่างนี้ครับ
ครับ แล้วก็ตัวสับเมนนี้
นี่จะเป็นหัวแถว นี่คือสับเมน
2นิ้วนี่คือยาวไปต
ยาวไปเลยแถวใครแถวมันนะครับถ้าดูจากนี้ก็คือแถวใครแถวมันนะครับไม่ใช่ว่า
รงกลางเลย อ๋อ เอาคนละแถวกันเลยนะครับ
เอ้ยระวังสับเมนระวังค่อมสองฝั่งอย่างนี้
ครับ
แถวใครแถวมัน ครับแล้วก็พอเราเดินเข้ามาเสร็จปึ้ง เราก็จะต่อเข้า เนี่ยก็เป็นสี่หุน
เป็นสี่หุนนะครับ
ครับสี่หุน
2นิ้วเป็นสี่หุน
ก็ต่อจาก2นิ้วมาเป็นสี่หุนแล้วก็ให้วางหัวน้ำก่อนหน้านี้หัวน้ำค่อนข้างต่ำเนาะ
แค่เข่า
ประมาณ 30 เซนอันนี้ก็แนะนำว่าให้ถ้าใช้หัวฟิน8แนะนำให้ตั้งหัวสปริงเกอร์ประมาณ70เซนนะครับจากพื้น
อ๋อครับ อันนี้เราต้องเช็คโลโก้ด้วยครับของแท้หรือเปล่า
ครับ ของแท้อันนี้เราสั่งมาจาก Infinity โดยตรง <laughs> ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นตา ฟิน8นะครับ แล้วก็ตรงนี้ง้างปีกขึ้นเลย นะครับ
เพื่อให้วงมันกว้างขึ้น ครับ
ก็จะหลังจากที่ปรับเปลี่ยนหัวฟิน8ทั้งหมดเนี่ยเปิดน้ำกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวเป็น
ครั้งเดียว
เปิดครั้งเดียว
ไงครับว้าวเลยไหม
<laughs> ก็ว้าวค่ะประหยัดเวลาไม่ต้องเดินทำงานหลายรอบ
เพราะของเดิมนี้พอเปลี่ยนโซนทีนึงก็ต้องไปเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนอะไรด้วย
เดินใช่ ปิดล็อกหนึ่งแล้วก็ไปเปิดล็อกสอง
นะครับ
แล้วก็ไปสตาร์ทเครื่องอีกทีหรือว่าเร่งเครื่องอีกที
และอย่างหนึ่งคือน้ำเนี่ยต้นแถวปลายแถวออกไม่เท่ากันเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อันนั้นคือของเดิม
ยิ่งปลายไกลๆนู่น
ท้ายข้างท้ายมันจะห้อยค่ะเป็นที่เนินเนินแล้วก็ห้อยลงไปมันจะเราปิดน้ำแล้วยังไม่ปิดเลย
ครับ ครับนี่แต่รอบนี้นี่เก็บผลผลิตไปแล้วก็แต่งกิ่งถือว่าแต่งได้สวยนะครับโปร่งนะครับแต่งสวยโปร่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่พี่บีครับน้องใหม่เนี่ย
ครับ
คือยอดเขาเนี่ย ง่ายๆเลยเนี่ย ยอดเขาจะมาพร้อมกันนะครับ ทั้งแปลงนะครับตั้งแต่ต้นแรกยันต้นสุดท้ายเพราะว่าในการตัดแต่งกิ่งเนี่ยเราก็แต่งเสร็จกี่วันครับแปลงนี้
ครับ
ภายในอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ภายใน1อาทิตย์นะครับแต่งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการแตกใบอ่อนก็จะมาพร้อมกันแล้วก็หลังจากที่เราปรับปรุงหัวน้ำเนี่ย
ครับ
หลังจากที่ใช้ระบบน้ำ Infinity เนี่ยการเปิดน้ำเราเนี่ยเราจะเปิดพร้อมกันในเวลาเดียวกันเลยสมมติเปิด 7 โมงเช้าก็ 7 โมงเช้าทั้งแปลงการแตกของใบอ่อนแล้วก็รวมถึงการแก่นะครับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนก็จะมีพื้นฐานในการโตเท่าๆกันเพราะฉะนั้นในการกำหนดชุดใบเราก็จะทำง่ายแตกใบอ่อนพร้อมกันทั้งแปลงนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า แก่พร้อมกันด้วยนะครับ แก่พร้อมกันทั้งแปลงทำงานง่าย ทีนี้ข้อดีตรงนี้นะครับ ข้อดีของการแต่งกิ่งโปร่งแบบนี้เนี่ยในช่วงที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ยจะทำให้ลด เรื่องของโรค
ปัญหาใช่เพราะว่าที่จริงเดิมแปลงเนี่ยมีปัญหาเรื่อง
ลูกท็อปฟิล
โรค ท็อปฟิลเยอะเพราะว่า กิ่งหนามากกิ่งเยอะมาก
กิ่งเยอะมาก
แน่น
ร่องรอยแผลเก่ายังมี
อ่าใช่
นะครับร่องรอยแผลเก่ายังมีแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยหลังจากนี้กันเนี่ยแปลงนี้จะเป็นแปลงที่สวยมากนะครับแล้วก็โรคเชื้อราเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับ
ครับ ใช่
อีกอย่างที่อยากแนะนำเพิ่มเติมพี่บี
ครับ
ก็คือการปล่อยตัวบาซิลัสเจนแบกกับไตแท็บ
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ
บาซิลัสก็หรือไม่ก็ไตรโคเดอร์มาหรือไตแท็บนะครับ
ครับ
หรืออาจจะใช้ไอแคลเซียมที่เป็นจัตเตอร์อะไรเงี้ยสามารถให้ไปกับระบบน้ำได้
ตัวจัตเตอร์เข้าไปครับ ครับ
ทีนี้ก็คือเราก็จะหนึ่งการจัดการเรื่องแปลงตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับเราไม่ต้องใส่ผสมน้ำแล้วก็ไปเดินฉีด
ใช่
อ่าอันนี้เราไปกับระบบน้ำได้เลย
แล้ว อีกอย่างหนึ่งพอเราปล่อยกับระบบน้ำปุ๊บเนี่ยในตัวของหัวฟิน8เนี่ยมันชดเชยแรงดันอยู่แล้วเราปล่อยไปเนี่ยอัตราการได้รับต่อต้นเนี่ยเท่าๆกันหมด
ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกัน
ครับ ก็ ทำงานง่าย อันนี้ให้ดูช่องไฟนะครับ ระยะห่างนะครับของกิ่งแต่ละกิ่งเนี่ย ค่อนข้างโปร่งนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ น้องใหม่จะได้รับก็คือ ประหยัดยาในการฉีดพ่น
ใช่ค่ะ
ดูแลง่ายขึ้นนะครับแปลงนี้ก็จะดูแลง่ายขึ้น
ครับ แล้วดูจากทรงกิ่งนะพี่พงศ์
ครับ
ตอนช่วงโยงกิ่งนะ เราทำทีละฝั่งก็ได้นะ
ครับ
มันก็จะปีนง่าย
อืม
ไม่ต้องมุดไม่ต้องอะไรแล้ว ถูกไหม
ใช่แล้ว
มันจะโยงกิ่ง
กิ่งลำพวกนี้เนี่ยต่อไปก็จะใหญ่ขึ้นนะ
ใช่ใช่
ครับกิ่งพวกนี้ก็จะใหญ่ขึ้น ก็ถือว่าเป็นการ จัดการเริ่มต้นของฤดูกาลนี้ได้ดีมากนะครับ แล้วปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับน้องใหม่ เราทำคลิปไปรอบก่อนเนี่ยก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นไงผลผลิตที่ได้มาเนี่ย
ก็ทะลุเป้า
ทะลุเป้าเลยเหรอโอ้โหเยี่ยมเลยนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บีด้วยนะที่แวะเวียนเข้ามาช่วยดูแลนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปกติเราก็จะอยู่ที่หาดใหญ่กันนะครับ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่สนใจในการเข้าโปรแกรมนะครับน้องใหม่อยากเชิญชวนกับ สวนอื่นๆยังไงบ้าง ว่าเข้าโปรแกรมเกษตรทันใจเป็นยังไงการดูแลหรือว่าการวางแผนอนาคตหรือว่าค่าใช้จ่ายยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะถ้า เรารู้ไม่หมดก็ปรึกษาพี่ๆเขาแล้วก็ขั้นตอนทำแต่ละขั้นตอนก็จะมีการปรึกษากันก่อนจะทำค่ะ พี่เขาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการคิดค่าปรึกษานะคะ
ทีมงานเราน่ารักทุกคนนะครับ
<laughs> ค่ะ
ปรึกษากันได้นะครับไม่ว่าจะค่ำคืนเที่ยงคืนอะไรก็โทร นะครับก็ถือว่าเป็นโปรแกรมการดูแลนะครับถือว่าช่วยเหลือกันให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างน้อยสโลแกนหลักเราเนี่ยพี่บีเกษตรทันใจน้ำคือชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยนอกจากดินที่ดีระบบน้ำที่ดีก็สำคัญนะครับ
คือพื้นฐาน
ใช่ครับก็
ของเกษตร
หลังจากนี้ทำชุดใบเดี๋ยวเรามาติดตามกัน EP หน้า
ครับ
นะครับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ